بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا นะครับก็เป็นการทดสอบนะครับ ระบบแล้วก็กลับมาใช้ การ ไลฟ์สดนะครับสตรีมมิ่งผ่าน StreamYard นะครับก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ภาพเสียงสีคมชัดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมี เขาเรียกว่าแบนเนอร์ ลงไปได้ด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่เอามาใช้แล้วนะครับก็ ทำให้เราสามารถที่จะ ไลฟ์สดได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับแล้วก็สามารถที่จะ ใส่ นะครับภาพต่างๆ ได้ นะครับ ใส่โลโก้ใส่อะไรได้หมดทั้งหมดครับ การเรียนรู้ในเรื่องของการใช้สื่อเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของงานดาวานะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ สำคัญถ้าหากว่า เราไม่เรียนรู้ นะครับ ในเรื่องของการใช้สื่อเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากแล้วก็จะทำงานยากนะครับในวันข้างหน้า นะครับ ครับ ก็จะมีการเปลี่ยนปรับแต่งได้นะครับ ถือว่าโอเค ในการ จัดนะครับ ทำอะไรได้หลายอย่างอยู่ อ๋อ อันนี้ก็กลมไปละ นี้ก็เล็กไปละ นี้ก็ใหญ่มาหน่อยนึง แต่คนละสีเนาะ อันนี้ก็ เต็มนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เล่นง่ายเนาะ ก็ ถือว่า ใช้ได้นะครับ